โอ้ย มาง่วงแท้มื้อนี้แหม คือนอนอยู่เมื่อคืนนี่แหม โอ้ย เอ้า แสง มึงไปไส มึงไปไสมา
โอ้ ไปเล่นมาง่วงนอน สิไปนอน
ก็ดีละ มึงก็ง่วงแม่นบ่
แม่น
มึงไปตำส้มมากินได้ไป
ตำส้ม
เออ เผ็ดๆ เลยเด้อ
เอาเผ็ดๆ ว่ะ
เออ ตำส้ม ตำส้ม
กินตำส้ม
เออ เอาเผ็ดๆ เด้อแสงเด้อ
เออ
ใส่ปลาแดกนำเด้อ
เออ
เออ กินเผ็ดๆ ตามันซื่นหม่องกล้องมึงดู
อยู่นี่ตั๊วเนาะ โอ้ อ้ายเขยก็นับมื้อก็นับกินแปลกคือเขาว่าอีหลี โอ้ กินตำส้มมาติ นัวใส่ ใส่หลายๆ มันจะแซ่บ เอาเผ็ดๆ เป็นบ่ ตาซื่นแท้มัน โอ้ย อ้ายเขย ปอกเปลือกบ่
เอ้า ปอกตัวไอ้ห่า ไผสิพามึงกินฮอดเปลือกเดี๋ยวนี้ ปอกเปลือก
ตำหน่วยเดียวพอบ่
พอ พอ พอ
อู้ กูละมาเสียดายส้มแท้ หอมๆ กินคือสิหวานเว้ย แล้วว่าอยากกินตำ บ้านเมืองเขาพากินบ่กิน ชิมมันก่อนนะ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ตำก็คือสิแซ่บตัวเนาะ เราจึงบอก เปลือกก็บ่ใส่ นี่ลงไป ป๊าด หอมน้ำปลาแดก สร้างอยากกินแท้เนาะ
เอามา มา มานั่ง มานั่ง
เออ กินเลย
อิหยังนี่น่ะ
ฮะ
อิหยัง
ตำส้ม
ตำส้มบ้านมึงตินี่
เอากะบ้านเจ้าตัวตำส้ม
กูบอกมึงไปตำส้ม
ก็ตำส้มแล้วเด้
ส้มเขียวหวานตัวนี่
อ้าว เจ้าว่าไปตำส้มเนาะ
โอ้ย ตำบักหุ่งนั่นแหม อีห่า อีสมองเสื่อม
ตำบักหุ่งก็คือว่าตำบักหุ่ง
เขาก็เอิ้นตำส้มตัว
ตำส้มก็ตำส้มตัว
อันนี้บักส้มเขียวหวาน
เออ ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่ง ตำส้มก็ตำส้ม โอ้ย เจ้าอย่าปึกหลาย
กูถามมึงเนี่ย
อีหยัง
อยู่บ้านมึงพากินบ่เอาตำส้มเนี่ย
บ่กิน
ก็นั่นตัว มึงเฮ็ดมาหยังซั่นน่ะ
เอาเจ้าอยากเนาะ
กูบ่ได้อยากตำบักส้มอันนี้ กูอยากส้มพุ้นนะ ตำบักหุ่งพุ้นนะอีห่า
โอ้ย ตำบักหุ่งก็ว่าตำบักหุ่งแหม เว้าอีหยังว่าตำส้ม
ว่าไผสิสแต็กลงนี่น่ะ กูถามดูเนี่ย
เขาก็ว่าอยู่ เจ้าสั่งอีหยัง สั่งตำส้ม
โอ้ย อีห่ามึงเอ้ยเนาะ จักกูสิเว้ามึงจังใด กูโยนมึงลงสาซะบ่
เจ้าบอกจังใด เจ้าบอกจังใด
ไปตำส้มให้กูกินแหน่ ตากูได้ซื่นมองกล้อง
อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยัง
ส้ม
เด้ ก็ตำส้ม
ตำบักหุ่งเนี่ย
ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่ง ก็ตำส้มก็ส้ม
เอ้า ไผผิด
เจ้าตัว
กูผิด
ตำส้มก็แม่นแล้วตัวนี่
กูผิด บ่แม่นมึงซื่อบื้อบ่
เจ้ น่ะผิด บ้านใดเขาพาเอิ้นตำส้ม อันตำหุ่งน่ะ ตำหุ่งก็ตำหุ่งเด้ เจ้ามีบ่ เอิ้นเข้าฮ้าน ตำหุ่งแน่ ตำหมากแตงแน่ ตำหมี่แน่ ตำอีหยังนี่ ตำต่อนแน่ ตำป่าแน่เด้
เอ้า เขาเขียนไว้คือส้มตำซั่น
บ่ได้ส้มตำ ตำหมากหุ่ง คันตำส้มก็จังซี่
โอ้ย
คันส้มตำก็อีกต่างหาก
ห่ามึงเอ้ย มึงกินได้บ่บัดนี้ เอ้า
โอ้ เฮาบ่กินแล้ว บ้านเฮาบ่พากิน
โอ้ย ผีปอบเอ้ยเนาะ
เกิดใหญ่จากท้องพ่อท้องแม่มา เขาก็บ่พากินเนาะ
กูบ่น่าใส่มึงเอ้ยเนาะ อีห่านี่ ไผ
ชิมเบิ่ง
สแต็กได้นี่ หึ
มันเป็นตัวทบตัว แซ่บบ่ ว่า
แซ่บอยู่
ซื่นน่ะ
แซ่บอยู่ น่ากินอยู่
ฮะ
น่ากิน
บ่ เฮาสิไปกินตำบักหุ่งดอก เฮาสิไปหาตำบักหุ่งกินดอก
มึงสิได้เมือบ้านยามใดน่ะ ซำเหนือ
คาดคะเนว่าอีก 5 ปี
บ่ มึงเมือบ้านถึงปุ๊บ มึงตำให้พ่อกับแม่มึงกิน
บ่ ได้เด้อ พ่อกับแม่เฮาบ่กินตำส้ม
บ่
เขากินเป็นหน่วย เขาปอกมาเขาแล้วกินเลย เขาบ่กินตำจังซี่
กูประชดใส่มึงอีห่า โอ้ย เอาไปไว้ ไปไว้ กูกินบ่ได้ดอก
เจ้าของบอกเองแม่ตำส้ม เทื่อหน้าละเว้าเด้อ ฉันกินตำหยังน่ะ ตำหมากแตง ตำบักหุ่ง
กูสิบ่ใส่มึงอีก
ถ้าเบิ่ง บ่ต้องใส่เด้อ เห็นใส่เบิ่งเด้อ จ้างก็บ่ไป
ห่ามึงเอ้ยเนาะ เทื่อใดเทื่อนั้นมึง